รู้สึกเซื่องซึม หมดไฟ อาจเป็นเพราะภาวะต่อมหมวกไตล้าค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนจีนธันวรัตน์มีชัยนะคะ หรือจะเรียกว่าหมอเปียโนก็ได้ค่ะ แพทย์แผนจีนอายุรกรรมเฉพาะทางระบบต่อมไร้ท่อค่ะ หมวกไตล้านะคะ เป็นภาวะที่แฝงมากับโควิด -19 พอโควิดระบาดปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าเบื่อทำให้จิตใจไม่เบิกบาน จนทำอะไรเดิมๆซ้ำๆภาวะพวกนี้มันทำให้เกิดความเครียดในร่างกายได้ง่าย ซึ่งวันนี้หมอจะมาบอก checklist อาการของคนที่มีภาวะต่อมหมวกไตล้า อาการแรกเลยนะคะก็คืออาการตื่นนอนแล้วขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลย ช่วงกลางวันก็ง่วง แต่ว่าพอตกดึกมาเริ่มกระปรี้กระเปร่า เริ่มแบบไม่อยากนอนแล้ว บางคนก็มีภาวะเครียดเข้ามาด้วย หงุดหงิดโมโหง่าย บางคนผมร่วง บางคนมีผิวแพ้ง่ายก็มี แล้วก็ในบางคนนะคะก็คือในผู้หญิงเลยก็จะมีอาการปวดท้องประจำเดือนร่วมด้วย ปัสสาวะบ่อยก็มีอย่างนี้ค่ะ ความรู้สึกทางเพศลดลง ขี้หลงขี้ลืมง่าย ตัวนี้ก็เป็นอาการหลักๆของคนที่มีปัญหาเรื่องภาวะต่อมหมวกไตล้าค่ะ แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่นะคะที่ทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้าขึ้นมาเลยก็คือจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากการหลั่งฮอร์โมนผิดปกติไป ซึ่งต่อมหมวกไตเนี่ยเขาจะผลิตฮอร์โมนหลักๆอยู่ 2-3 ฮอร์โมน ฮอร์โมนแรกก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอล ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของความ balance ของร่างกาย เป็นฮอร์โมนที่กำจัดความเครียด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเขาหลั่งออกมาเยอะ มันก็จะทำให้ร่างกายผิดปกติไป อีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมน DHEA ตัวนี้จะทำให้ร่างกายเกิดความกระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยพอฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งเยอะเกินไปตัวนี้ก็จะมายับยั้งต้านไม่ให้เกิดความเครียดขึ้นมาค่ะ ซึ่งสาเหตุของการหลั่งฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้ที่ผิดปกติไปนะคะ มันเลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการภาวะของต่อมหมวกไตล้าขึ้นมาค่ะ ซึ่งภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยถ้าพูดในทางแพทย์แผนจีนก็คือมันจะมีคำสังกัดของโรคโรคหนึ่งในแผนจีนอยู่ก็คือโรคซีเหลาตัวนี้มันจะเป็นอาการพร่องของร่างกาย ซึ่งสาเหตุการเกิดอาการพร่องตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดจากภาวะพลังลมปราณในร่างกายหรือชี่ที่พร่องไปเลือดพร่องแล้วก็ยินหยางข้างในร่างกายไม่สมดุลนะคะ ก็คือมีการพร่องไปทั้งหมดเลย สาเหตุหลักของอาการที่เกิดการพร่องของภาวะลมปราณเลือดแล้วก็ยินหยางไม่สมดุลนะคะ มันจะเกิดจากการที่1คือร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เด็กหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอจากพ่อจากแม่นะคะ อาการที่2เลยก็คือจะเกิดจากการที่เราทำงานหนักมากเกินไป หรือใช้ชีวิตหักโหมมากเกินไปจนทำให้ร่างกายเกิดอาการพร่องไม่ได้รับการหล่อเลี้ยง สาเหตุที่3เลยนะคะ ก็คือเกิดจากการที่เราทานอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ ทานอาหารของมันของทอดมากเกินไป พวกนี้จะทำให้ ลมปราณภายในเนี่ยไหลเวียนผิดปกติไหลเวียนติดขัดจนทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอส่วนสาเหตุที่4นะคะจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากโรคที่เป็นหนักแล้วก็เป็นเรื้อรังมานานจนทำให้ร่างกายเริ่มพร่องไปเรื่อยๆส่วนสาเหตุที่5นะคะสาเหตุสุดท้ายเนี่ยจะเกิดจากการรักษาที่ผิดหรือการฟื้นฟูดูแลร่างกายที่ผิดไปจนทำให้ร่างกายเนี่ยผิดปกติตามไปด้วยเกิดการพร่องการขัดการบำรุงเลี้ยงดูของร่างกายไปค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะการรักษาภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนขึ้นไปเลยก็มีเพราะว่าพวกนี้จะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนไข้เองดังนั้นเนี่ยคนไข้หลายคนไม่ค่อยที่จะสามารถรักษาหายได้เองได้เพราะว่ามันมีการที่แบบพฤติกรรมที่ไม่สามารถเปลี่ยนไปได้ด้วยในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยการรักษาพวกนี้เนี่ยจะใช้การปรับสมดุลของร่างกายเข้ามาช่วยเช่นวิธีการฝังเข็มการแช่เท้าสมุนไพรเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายขึ้นการอบสมุนไพรกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายและหัตถการอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการครอบแก้วเพื่อปรับสมดุลร่างกายค่ะโดยทางแพทย์แผนจีนนะคะก็จะมีการเสริมเข้าไปด้วยการรักษาด้วยสมุนไพรจีนค่ะซึ่งสมุนไพรจีนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการบำรุงฟื้นฟูร่างกาย วันนี้หมอมีสมุนไพรที่อยากจะมาแนะนำในการบำรุงร่างกายค่ะตัวแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นตระกูลของโสมแล้วก็ตัวปักขีอันนี้จะเน้นในเรื่องของการบำรุงลมปราณของร่างกายเป็นหลักแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของปอดพร่องไปด้วยหรือว่าปอดไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็จะเติมตัวเป่ยซาเซินเข้าไปเพราะว่าตัวนี้เขาจะเน้นบำรุงปอดค่ะในบางคนที่มีปัญหาในเรื่องความกังวลใจมากๆหรือมีส่วนกระทบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจเนี่ยเราอาจจะเติมสมุนไพรตัวส่วนเจาะเหลินเข้าไปหรือหยวนจื้อเข้าไปด้วยเพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสงบจิตใจถ้ากระทบไปถึงอวัยวะตับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดอาการหงุดหงิดโมโหง่ายเราจะเติมสูตี้เข้าไปนะคะหรือป๋อเหอตัวนี้เขาจะไปช่วยระบายลมปราณตับแล้วก็บำรุงตับไตคู่กันด้วยค่ะส่วนในภาวะของไตพร่องนะคะไตพร่องเนี่ยเราจะเติมตัวตู้จ้งเข้าไปตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการบำรุงไตแล้วก็บำรุงตับแถมยังช่วยเสริมในเรื่องของกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นได้ด้วยค่ะแล้วก็อวัยวะอีกอวัยวะหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือม้ามกระเพาะตัวนี้เวลาที่ม้ามกระเพาะพร่องเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปถึงระบบย่อยอาหารด้วยอาการเบื่ออาหารก็จะมาท้องอืดท้องเฟ้อก็จะมาด้วยดังนั้นสมุนไพรที่เราจะเติมเข้าไปเลยก็คือจะเป็นตัวซันเย่าค่ะตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการบำรุงกระเพาะอาหารบำรุงม้ามช่วยเสริมลมปราณของม้ามเข้าไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมอมีวิธีการดูแลตัวเองก่อนที่จะเกิดภาวะต่อมหมวกไตล้ามาฝากกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือการทานอาหารตอนเช้า อาหารเช้าที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรทานก่อน 10 โมงนะคะ เพราะว่าคอร์ติซอลเนี่ยเขาจะทำงานได้ดีในช่วงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานหลัง 10 โมงเป็นต้นไปเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คอร์ติซอลทำงานลดลง อาการของเราจะยิ่งเหนื่อยล้าในระหว่างวันมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 นะคะก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่หักโหมมากเกินไป ไม่ใช่ออกกำลังกายจนเหนื่อยจนไม่มีแรงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่ดี ข้อที่ 4 นะคะจะเป็นการทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะก็คือไม่ทานเค็ม แล้วก็ทานอะไรที่มันช่วยเสริมการทำงานของต่อมหมวกไต อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์หรือธัญพืชที่ไม่ได้ขัดสี เช่นพวกรำข้าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนข้อที่ 5 เลยนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ไปหาอะไรใหม่ๆทำอย่างเช่นการช้อปปิ้งหรือการเดินเล่นการฟังเพลงอย่างเงี้ยที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เพราะว่านะคะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานหรือสะสมไว้นานโดยที่ไม่รักษาเนี่ยมันสามารถพัฒนาต่อไปเป็นโรคอย่างอื่นได้เลย ซึ่งเรื่องนี้สุขภาพของร่างกายนะคะ หลายคนมองข้ามมาก การพัฒนาของโรคต่อมหมวกไตล้าเนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นโรคอ้วนก็ได้ ภาวะเครียดก็ได้ หรือบางคนสามารถพัฒนาไปสู่โรคนอนไม่หลับจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็มีค่ะ ดังนั้นนะคะหมออยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะทำให้ตัวเองจิตใจแจ่มใสเบิกบานอยู่ทุกวันนะคะ ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ดื่มอะไรที่เป็นประโยชน์ ทานอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาสุขภาพอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอเบโนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ